วิธีตรวจหยกแท้ปลอมง่ายๆ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าทำยังไง ผมจะนำไป cer ที่สถาบัน จี ไอ ที จะต้องแกะหัวหยกออกจากตัวเรือนก่อน เพราะว่าแลบเขาจะต้องชั่งน้ำหนักตามกะรัตต่อให้ผมจะรู้ว่ามันเป็นของแท้สักขนาดไหนเนี่ย ลูกค้าที่เขารับไป เขาก็จะต้องอยากได้ผล cer กับคนกลาง ใช่ครับวิธีการเช็คหยกแท้หยกปลอมสำหรับคนที่ไม่มีความรู้คือใช้เงินแก้ปัญหาครับเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าอันไหนเป็นหยกแท้หยกปลอมไม่ต้องให้เซียนมา confirm หลายๆคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะนำไป cer แล้วมาดูผลกันว่าจะเป็นยังไง จะแสงแดดจ้า แสงแดดในร่มจะสภาพแสงไหน ของสวยก็ต้องสวยอยู่วันยังค่ำนะครับ เดี๋ยวไป cer กันเลยครับผมอื้อหือ การ cer ก็ต้องเลือกสถาบันที่เชื่อถือได้ เพราะว่า
มีเล็กยกเลิกด่วนค่ะคุณสายฟ้า
ครับผม
ไม่ได้มานานเลยนะคะ
ใช่ให้ลูกน้องมาเถอะ มันคือความไว้วางใจของผู้บริโภคแลบบางแลบ cer หยกแท้เป็นหยกปลอม cer หยกปลอมเป็นหยกแท้ <laughs> นี่แหละครับคือเหตุผลที่ต้องเลือกแลบ cer ดีๆ สิ่งที่ผมพูดไม่ได้กล่าวหาใครผมเจอมาทั้งหมดแล้วที่ผมพูดมานี้ ส่วนสามเม็ดที่ cer ก่อนหน้านี้เหลือแค่เม็ดนี้เม็ดเดียวครับที่เหลือมีเจ้าของแล้วกราบขอบพระคุณทุกการไว้วางใจที่มีให้ผม และผมจะทำความรู้เรื่องหยกให้มีประโยชน์ต่อผู้คนต่อไป ขอเตือนไว้อีกเรื่องเพจปลอมเยอะมากชอบหลอกคนให้โอนเงินซื้อหยกโดยเอารูปภาพจากเพจจริงมาโพสต์เสนอขายหลอกขายผู้คนเพจจริงต้องที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ผู้ติดตามหนึ่งล้านคนขึ้นไปเท่านั้น สุดท้ายนี้มาทายกันหน่อยว่าพระหยกองค์นี้ผมแกะเป็นอะไร